สวัสดีครับสวัสดี FC พี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับผม เช้าวันนี้อยู่กับผมครับเสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ครับผม วันนี้มาดูรถน้องหน่อย เมื่อวานก็ได้ บอก ข่าวสารไปครับผมรถเกี่ยวน้องยันวันนี้จอดเช็คเอายันสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้ โอ้ วัวกี่ตัวนี่น้องยัน
เยอะอยู่พี่
โอ้
มันขายไปเยอะแล้วพี่นี่มันอยู่เท่าไหร่17 18ตัวปะ
เลี้ยงวัวด้วยครับ
16ตัวประมาณนี้ โอ้ไปตะลุมเลย
<coughs> เอาสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับผมอยู่กับน้องสุดหล่อสายันคนเดิมครับ เอาเดี๋ยวเราวันนี้ มาดูความเสียหายหน่อย <laughs> มาประเมินความเสียหายหน่อย
รุ่นเหล็กมันพี่เหล็กที่งอนี่พี่
ฮะ ไหน
นี่ผมพาไปดูพี่ นี่น่ะนี่
เดี๋ยวมาดูครับผมที่ว่า อู้
นี่มันเข้าไป
ช้างเลยเหรอ
ครับ
โห ย้อนแสง ป๊าฉาก เหล็กฉากงอเลยเนาะ
ครับ
มันเข้าไป มันหลุดใช่ไหม
ครับมันหลุด มันงอก็ตอนแรกมันงออย่างนี้เลยพี่
เออ
น่าจะข้าวมันน่าจะหนาแล้วมัน
ใช่ใช่เข้าหนาโอ้เหล็กฉากอย่างหนานี่งอได้เนาะ
งอ งอ ครับ มันงอก่อนปุ๊บคราวนี้พอได้ใช้ไปมันก็ขาด
อืม โอ้โห
<laughs> เวลานั้นมันเข้าเป็นลูก
เออ แล้วนี่ซื้อฉากมาใช่ไหม
ๆครับฉากมันแต่มันไม่ค่อย มันไม่หนาเท่านี้มันไม่มี มันหมด
โอ้โห
แต่มันบางไปนิดหนึ่งแต่ว่าพอ
แล้วมันจะ
เอาเหล็กนี้แทน
โกงไหมไหน
เอาเหล็กนี้หนา
โอ้ทาบไปใช่ไหม
ครับทาบแต่ว่าแต่ก่อนผมก็ทาบเหมือนกันแหละแต่อันนี้ไม่ได้ทาบอันนี้ว่าใส่หนามันก็เลยไม่ได้ทาบก็งอเหมือนเดิม
<coughs> อืม โอ้โห หมดฉากไปกี่ตัวนะ
3 เส้น
อ๋อ สามเส้นสามเส้น
ครับถ้าเกิดทำทั้งหมดมัน3 เส้นนะครับตัวนี้ก็3
เออ
เส้นมัน
ไปเดี๋ยวไปดูข้างบนมันเป็นอะไรบ้างข้างบน
บนก็ มีรองงอแต่ว่าผมดัดผมเชื่อมแล้วแต่มันเหลือข้างล่าง
เอาวันนี้เรามาได้ดูภายในครับ FC บอกว่าอยากเห็น <laughs>
ลูกตู้ก็งอนะฮะ
ฮะ
ไอ้น้ำมันงอ
ไหน
ตรงนี้หายเกือบหมดเลยพี่ไหมนี่งอจะแดงแดงแดงเลย
อ๋อ
งอจน
แล้วไหนที่ว่าหลุดสองตัวตัวไหน
อะไรพี่
โอ้น้ำเตยงอเลยนะ
ครับงอนี่มันหลุดจนตั้ง
แล้วซีรอบอ่ะ
ที่รอกข้างล่างมันหักข้างล่างมันงอข้างล่างแล้วก็ทางโน้น ข้างล่างตรงโน้นทะลุลายเลย
อ๋อซีรอบเจ้าตัวนี้เนาะ
ครับ
คือซีรอบ
หัก <laughs> สีดอกใหญ่ขนาดนี้ยังไม่เหลือเลย
<coughs> เออ
<laughs>
ซีรอบงอแต่ว่า ไอตัวชุดเขาเรียกนะลูกนวดเหรอ
ครับ
ลูกนวดนี่ไม่เป็นไรหรอกเพียงแต่ว่าตัว
สีดอก
น้ำเตยนี่
มันบางเลย
งออยู่น้ำเตยงอต้องเปลี่ยนไหมเนี่ย
ไหนพี่น้ำเต้ยนะ
น้ำเตยอ่ะเออนู่นน่ะ
จะไปซื้อมาใส่อยู่พี่ จะตัดออก
งอ
ครับ ข้างหน้าโดนข้างหน้าทางนี้แหละโดนเยอะฝั่งโน้นไม่เท่าไหร่
ดูแต่ฝั่งนี้เนาะ
ครับวงเดือนมันก็เสียตัวหนึ่งผมก็จะเอาออกพอดีเลย
<coughs> วงเดือน ภายในวงเดือนของรถน้องยันครับมีวงเดือนกี่ลูกเนี่ย
มันมี5แต่ผมจะเอาออกใส่4
หนึ่งสองสาม
เอาออกไปแล้วครับ
เอาออกแล้วใช่ไหม
ครับ
อ๋อให้เหลือสี่
แต่ก่อน ก็ใส่สีอันไหน
ให้วงเดือนเหลือสี่ครับ
ครับยังไม่ทันได้ขยับ <laughs> นี่ถอดไปดู
ก็ถือว่าไม่ได้เสียหายอะไรมากนะ ซีรอบมันแค่ดัดก็ได้ใช้ได้มั้ง
ครับ
ไม่น่าจะเป็นไรมั้งซีรอบ
เชื่อมอันนี้นี่มือ ตอนนี้มันงอตอนนี้เลย
อ๋อ
งอเลย
อันนี้เผาแล้วใช่ไหมนี่
ครับ <laughs> ได้แค่นี้
ตัดแล้ว <coughs> อาจจะเสียศูนย์นิดหน่อยนะ
ครับ
แต่รถก็ไม่เป็นไรหรอกครับผม วันนี้เสร็จช่วงไหน
ครับช่วงเที่ยง
เที่ยงก็เสร็จแล้วแล้วจะไปลงไหนต่อ
เดินไปทางนู้น น่าจะเดินนะเดี๋ยวไปดูทางออกตรงนู้น
<coughs> เดินไปอีกเหรอ
ครับ
เทเลอร์ว่า <laughs> เทเลอร์เสียตินว่าไงเนี่ย
<laughs>
ไม่ใช่แกเห็นนัดว่าจะส่งแต่วันที่อะไรที่5หรือ6อ่ะ แกโทรมาหาไหม
แกคุยกันแต่ตอนนั้นแหละตอนที่ลงที่นู่น
อ๋อแกว่ายังไง
แกบอก เอ๊ะ ยังไงแล้วแกจะเอา
อ๋อสงสัยเช็คยังไม่เสร็จเนาะเช็คยังไม่เสร็จ
<laughs>
ก็ เดินต่อแล้วเทเลอร์ของเสียภพอ่ะ
เครื่องมันเสียของพี่เสร็จ
เทเลอร์ของพี่ภพก็เครื่องพังครับ
ของพี่วีระก็ไกล
ของพี่วิระก็อยู่ไกลอีกนี่แหละมันสำคัญที่สุดเลยเทเลอร์เนี่ย
ครับ
มีรถเกี่ยวแล้วก็ต้องมีเทเลอร์ครับ ไม่งั้นนี่หากินไม่ทัน ต้องเดินอย่างเดียวนี่อันตรายช่วงล่างอาจจะมีพังได้ครับ
นั่นนะโซ่คน
เอามาให้ชมครับผมอ๋อตอนนี้ก็รื้อโซ่คอแล้ว
ครับ
อ๋อนี่ใช่ไหมสูตรเขาไอ้ที่ไม่ให้มันพันนะเนาะไอ้ตรงกลางกลางเนี่ย
แต่ว่าก็จะพันข้างๆนี่นะแค่นั้นแหละ
โดยมากในรถเกี่ยวน่ะเกี่ยวไปเนี่ยฟางตัวฟางมันจะมาพั
ครับ
นตรงเพลาโซ่คอนี่แหละเนาะ
ครับ
เพลาแล้วมันติดตรงนี้แหละเต็มเลย แต่ว่าสูตรของน้องยันก็คือว่าเอาเหล็กกั้นเลย
คนอื่นก็กั้นเหมือนกันแหละ
ใช่ไหม ฮะ
ของเขาก็กั้นเหมือนกันทุกคันเขาก็กั้นเหมือนกันแหละแต่ว่าแล้วแต่บางคันก็พันบางคันก็ไม่พัน
เหรอ
ครับ
อ๋อ
มันต่างกัน
เอ้าแต่ตัวนี้ไม่หมุนนะหมุนแต่ตัวนี้ใช่ไหม
ครับ
อ๋อ
นี่มันก็จะพันแค่ประมาณนี้
เออ
ของผมใส่สเตอร์เล็กเด้
สเตอร์เล็ก
ครับ ไม่ใส่สเตอร์ใหญ่
สเตอร์เล็กมันไวใช่ไหม
<laughs> ไม่เกี่ยวพี่สเตอร์ใหญ่เลยเว้ย
อ๋อ
สเตอร์เล็กมันไอ้นี่ เวลาข้าวมาก้อนใหญ่ๆมันจะไม่ติดนะพี่
อ๋อเออ
ครับแต่ของคนอื่นก็ใส่แต่ใหญ่นะส่วนมากที่ว่าเห็นมันติดตรงนี้ตรงนี้ก็เพราะว่าสเตอร์ใหญ่
ตัวใหญ่อ่ะ
ผมสเตอร์น้อยไม่ติดหรอกถ้ามันติดก็ติดตรงปากหน่อยๆแค่นั้นนะ
ตัวเล็กๆน้ำเตยใส่ทุกตัวเลยเนาะเนี่ย ใช่ไหม
ครับมันหักเลย ลูกตู้ก็เพิ่งทำไหม
เออ
ก็ดู <laughs> ถ้าไทยเจริญมันจะเจาะรูเจาะรูใช่ไหมพี่
เออใช่ใช่
นั่นแหละ แต่นี่มันไม่ได้เจาะรู ก็เพิ่งทำใหม่ลูกตู้
<coughs> เอาลมหนาวครับผมเข้ามาแล้ว สี่รอบก็ พอใช้ได้ครับผมอันนี้นี่ของเดิมหรือของโดนไหมนี่
โดนนั่นแหละ
อันนี้ก็โดนเนาะ
เขาโดนหักข้างล่าง
โอ้ โหนี่ใช่ไหมนี่
ครับ
โอ้
มันโดนแรงก็โดนข้างล่างแรง
โอ้
ดีไม่ดีต้องยกตะแกรงลง
เดี๋ยวมาดูโซ่คอหน่อย หายไปกี่ตัวสามบ่
สามตัวครับตรงนี้สองนี่
สามตัว
เมื่อวานตรงนี้สอง
อ๋อ
ขาดเชื่อมไม่ค่อยติดด้วยเลยมั้ง
สำคัญนะสายันนะ
ครับแล้วก็ แถวไหนนี่ ตรงนี้ตัวหนึ่ง
ไอ้มันสำคัญนะไอ้ตัวเนี่ยถ้าเชื่อมนะการเชื่อมต้องเน้นๆหน่อย
เชื่อมเราไม่ได้เชื่อมฝั่งนี้ไงพี่นี่
โอ้
คือผมเชื่อมฝั่งนี้คือว่ามันอยู่กับรถแล้วไม่ได้ถอดได้ไงนะ
เราไม่ได้พลิก
ครับ
เราไม่ได้เอาออกมาเชื่อมใช่ไหม
ครับ
เออ
ก็เชื่อมตอนคืนด้วย
เชื่อมมาคืนด้วย
ครับ
อ๋อนี่ <coughs> ไม่ได้เชื่อมฝั่งนี้เนาะ
ครับเดี๋ยวจะเชื่อมฝั่งนี้ก็อยู่แล้ว
อ๋อนี่เหตุที่มันเป็นนะครับ
ครับเชื่อมแต่ข้างในทางนี้
แต้มแต่ข้างใน
ร่องใน ครับร่องในกับร่องนี้
ร่องนอกยังไม่ได้เชื่อม
ครับ
สมพ่อแต่บอลหลุดแล้ว
อันนี้ฉากมันเหลือ เส้นหนึ่งแล้วก็อาจารย์นี่ <laughs> นี่ก็เอาเบนมาปะนี่เลย
<coughs> ไม่ได้เชื่อม
มันอยู่ในรถมันก็เชื่อมยาก
เอ้าไอ้ตัวนั้นก็บิดแล้วนั่นน่ะ
ครับบิดตัดออก
ต้องออกไหม
ครับ
ออกด้วย <coughs> ประมาณนี้ครับผม ก็ FC ก็ว่าเป็นกำลังใจให้ด้วย เป็นกำลังใจให้ ผิดเป็นครูเนาะ
ครับ
ผิดเป็นครู
ธรรมดาแล้ว
ผิดพลาดมันก็เป็นบทเรียนสอนเราต่อไปแล้วก็ มัน ไอตัวนี้มันหนักนะมันทำงานหนักนะ
ครับ
สู้คอเนี่ย
เราจะเพิ่มรอบโซ่
เอามาให้ชมครับผม <laughs> บรรยากาศยามเช้า <coughs> หนาวๆเลย
ยามเช้าหนาว
งานนี้หนาวแน่ครับผม
นะแต่นี่จะผมเบี้ยวได้มันธรรมดา
โอ้ข้าวเป็นลูกเนาะ
ข้าวมันหนาเลยแล้วปีนี้
สรุปแล้วต้องเปลี่ยนกี่ตัวตัวนี้
ฉากแล้วพี่
ครับ
ฉาก น่าจะ ใส่เสริมอันที่มันหายไปก็3 ตัว 4 5 6 ตัว 7 ตัวแล้วมั้ง ประมาณนั้น อันนี้บิดอันนี้น่าจะดับไป เก็บลง
ก็ปกติครับผมต้องเช็คครับ
ด้วยไปโต
เดี๋ยววันนี้ก็ต้องเดี๋ยวพ่อไปซื้อ อะไรมาแล้วนะครับ น่าจะ สายๆหน่อยคงจะได้ เช็ครถน่าจะเสร็จนะครับ
ก็ได้ไป
เกี่ยวที่ไหนเกี่ยวไหน
ไปเก็บตรงไหนที่เดิมไหม
ครับไปทางนู้นพี่
อ๋อ
ทางนู้น ประมาณ
เอ้า เกี่ยวตรงไหนพี่
เกี่ยวตรงนั้นครับ
นี่
สำโรงครับผม
กี่ไร่เนี่ย
เกี่ยวเพิ่งลงได้5 ไร่ครับ
นี่นะ
ครับ
เสร็จ
ลงตั้งแต่
อ๋อ
5 ไร่นะ
เช้าเลยเนี่ยครับ
เสร็จแล้วนะพี่
5 ไร่แล้วครับ
โอ้เก่งเถอะ
เร็วกว่า ลงตั้งแต่เช้าแล้ว
เอาโอเคครับผม
พอดีมันไอ้ น้ำค้างมันไม่ค่อยกิน
เอาบังออน เอาสวัสดีครับ ได้อะไรกินวันนี้
ได้ข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่ <laughs> เพิ่งตื่นนึกว่าตื่นนานแล้ว
ตื่นนานแล้วจ้ะคุยแต่อยู่เล่นกับลูก
อ๋อ บางออนมีลูกน้อยด้วยกี่ขวบไหมเนี่ย
9 เดือน
9 เดือน
จ้ะ
อ๋อเพิ่งคลอดเลยนะ คลอดได้9 เดือนแล้วครับ ลูกสาวชื่ออะไร
อังเปา
ฮะ
อังเปา
อ่างเปาอย่าใครตั้งให้เนี่ย
ย่าตั้งให้ มันเกิดตรงกับตรุษจีนแกก็เลยตั้งอังเปา
อ่างเปา อ๋อ เกิดช่วงตรุษจีน
จ้ะ
<coughs> น้องอ่างเปาครับชื่อจริงอ่ะ
ชื่อจริง สุชาทิพย์
ฮะ
สุชาทิพย์
สุชาทิพย์อ๋อ ลูกสาว เอาโอเคครับผม เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็เดี๋ยวให้น้องเขาได้ จัดการนะครับเพราะว่า เวลาเนี่ยไม่เคยคอยใครครับ
แต่มันไม่ค่อยเบี้ยวมาก
เอา ก็ให้ น้องได้จัดการไปครับผม
เราไม่ได้เชื่อมข้าง
เพราะว่าเวลาเนี่ยไม่เคยรอใครครับ
ไม่ได้เชื่อม
แข่งกับเวลาครับช้าไปก็
ไม่ได้ถอดลง
งานยิ่งลดลงเรื่อยๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ
แต่ก่อนนะเชื่อม ครับแต่ก่อนเชื่อมแล้วก็เอาเทปดามนี่
ฝากกดไลค์กดแชร์กันที่ช่อง YouTube คุณด้วยครับผมขอบคุณมากครับ
ไม่งอ